กวิน หนิงว่าจะให้คุณตั้มพาคนเช่ามาดูบ้านนะ
ถ้าแม่ได้ย้ายมาอยู่บ้านนี้เมื่อไหร่ เราคงได้มีโอกาสคุยกันมากขึ้น
หนิงว่าคนเช่าบ้านเราเขาดูแปลกๆนะกวิน เขาเหมือนไม่อยากให้หนิงเข้าบ้านไงก็ไม่รู้อะหนิงเห็นขนอีกาที่ห้อยอยู่ตรงหน้าต่างไหม ทุกๆคืนตอนตีสี่อ่ะป้าจะได้ยินเสียงพวกนั้นอ่ะสวดคาถากำลังทำคุณไสยอะไรก็ไม่รู้นะ กวิน รอยสักนี่มันเป็นสัญลักษณ์ของอะไรหรอ
แม่ มีคนอยู่ในห้อง
บอกมาเดี๋ยวนี้ว่ามันจะทำอะไรลูกของเรา ต้องให้ลูกตายก่อนเหรอถึงตาสว่างอะฮะ แผลนี่มันเป็นคนทำใช่ไหมเอง มันอยู่ไหนไอ้แก่นั้นมันอยู่ไหน